CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนอสวยๆอีกคันครับ อันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ ปีนี้ปี 2020 นะฮะ ตอนนี้ Ford Ranger นะครับ เป็นรุ่นแคปนะครับ ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ นี่เข้ามาที่ร้าน CARBRIGHT PRODUCTS เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ ผมจะให้ดูนะฮะว่าผลงานของที่ร้านเนี่ยหลังจากทำหุ้มเบาะเบาะแคปแล้วก็ปูพื้นไปแล้วเป็นแบบไหนนะครับนี่ เอาเริ่มต้นสิ่งแรกเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ อันนี้สีดำแล้วก็ เย็บด้วยลายปักสีผีเสื้อตัวนี้นะฮะเป็น ลายปักผีเสื้อสีได้เย็บสีทองนะครับ เย็บลงไปนะฮะในฟองน้ำนะฮะนี่เป็นฟองน้ำฉีดมีโครงเหล็กอยู่ด้านในนะครับ ฉีดทั้งตัวพิงและก็ตัวนั่ง ฟองน้ำนี่จะไม่ยุบตัวนะครับ ใช้ได้เป็น10ปี และส่วนที่เกินเวลาเราใส่ในรถแล้วก็คือส่วนนี้นะครับ เวลาเกินออกไปทำให้นั่งสบายคือมีส่วนที่เชิดขึ้นนะครับ นี่คือเบาะแคปเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ส่วนหน้าครับ อันนี้เราทำตัวสวม ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับ เพราะเราตัดตรงรุ่น แล้วก็ส่วนที่ด้ายที่เย็บนี่ ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ เราจะไม่ใช้ด้ายเย็บผ้าหรือด้ายสปันนะฮะมาใช้เพราะว่า เรารับประกันปริแตกของการเย็บนี่3ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันการปริแตกของรอยตะเข็บนะครับ นี่คือส่วนข้างหน้า ผมถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆนี่นะฮะ นี่นะครับ ดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวม หนังที่เราใช้นี่เป็นหนังลามิเนตนะครับคำว่าลามิเนตก็คือนะฮะการประกบข้างหลังนี่นะครับนี่แล้วมีฟองน้ำ5มิลและมีผ้าทีคอร์ดความหนาของหนังที่เราใช้ก็1มิลเต็มนี่นะครับ เราจะไม่ใช้ตัวบางๆ เพราะเราคำนึงถึงว่าเสียเงินทีหนึ่งก็ต้องคุ้มค่าได้ใช้ได้หลายปีนะครับ แล้วก็มาปูพื้น 5D นะฮะนี่คือปูพื้น 5D นะครับ งานของเรานี่นะฮะความหนา 13 มิลอย่างนี้ข้างหลังนี่มีตัวพื้นกันลื่นนะครับ ตัว 13 มิลแล้วก็จะมีตัวพลาสติก นี่พลาสติกนะครับไม่ใช่ยาง จะทำให้ ส้นเท้าเวลาตั้งตรงนี้มันจะไม่ทำให้สึกลงไปนะฮะใช้ได้หลายปี แล้วก็จะมีหมุดทองเหลืองนะฮะมีตัวของใบพัดนะครับใบพัดคือจะเป็นอย่างนี้นะครับใบพัดนี่ครับใบพัดตรงนี้เป็นตัวสอดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเพิ่มความแข็งแรงนะฮะขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้นะฮะเราอยู่ที่ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 หรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ 0809950637 ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ